มีคนชอบทักเข้ามาถามอัลฟานะคะ รวมถึงคนที่เข้ามาทำ coaching ส่วนตัวเนี่ย ถามว่าเอาคุณอัลฟาเราทำอะไร โชคชะตาเราควรจะทำอะไรดี เราเกิดมาเพื่อทำอะไร แต่วันนี้อัลฟาอยากจะบอกทุกคนอย่างหนึ่งค่ะ บางทีแล้วมันอาจจะไม่ใช่การมาหาว่าคุณเกิดมาทำอะไร แต่มันคือการมาสร้างว่าคุณจะกลายเป็นใคร และจะทำอะไรมากกว่า อย่างเช่นอัลฟาเพิ่งไปออกกำลังกายมา <laughs> เพราะว่าอันนี้คือตัวตนและชีวิตที่อัลฟาต้องการจะสร้างให้อัลฟาเป็นเวอร์ชันนี้ มันไม่ใช่บางคนเกิดขึ้นมาอาจจะอ้วนโดยกำเนิดหรือว่าสุขภาพ เป็นพันธุกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นนะคือสิ่งที่เราอาจจะถูกกำหนดมาเบื้องต้น แต่อัลฟาเชื่อว่าไม่ว่าเราจะถูกกำหนดมาให้เป็นอะไร เราสามารถมาสร้างตัวตนของเราได้ อยู่ที่เราเลือกนะคะ เพราะดวงมีเปอร์เซ็นต์แค่ 5-10% อย่างที่อัลฟาบอกเสมอ ที่เหลือมันคือการที่เรามาสร้างตัวตนมากกว่า เราอยากจะมีสุขภาพแบบไหน เราอยากจะเป็นใคร เราอยากจะประสบความสำเร็จแค่ไหน หรือเราอยากจะพอมีพอกิน อันนั้นเป็น choice ของเราทั้งหมดเลย เป็นตัวเลือกของเราทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้อัลฟาขอฝากทุกคนว่ามันอาจจะไม่ใช่การหาค่ะว่าเราเกิดมาเพื่อทำอะไร แต่มันคือการมาสร้างตัวเรา ว่าคุณอยากจะเป็นใครนะคะ ใครที่สนใจเข้ามาทำมา personal coaching กับ Alpha นะคะ เป็น private coaching เนี่ย สามารถคลิกลิงก์ที่ Alpha จะปักไว้ให้ได้เลยนะคะ รอคุยกับทุกคนอยู่ค่ะ